สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฝนตกน้องจิเหลินบ่ได้เข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เล่นบักอย่างม่วนเลยเนาะค่ะเนาะ โอนเล่นกองดินเนาะค่ะ นอนเล่นกองดิน น้องจิเหลินบ่มีบ้านอยู่เนาะค่ะเนาะ จิเหลินมีความสุขคักเนาะค่ะเนาะ ท่ามกลางสายฝน โอ้ ขาถีบอันนี้เลย คุณแม่แก้วตาก็ยืนกินหญ้าเนาะค่ะเนาะ สองแม่ลูกว่าท่านมีบ้านอยู่ พ่อแม่ FC ท่านใดจะเมตตาน้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะ ทำบ้านให้น้องอยู่ก็เชิญเด้อค่ะเด้อ น้องจิเหลินก็เป็นช่างตกงานมาจากภูเก็ตเนาะค่ะบ่ทันมีเงินเดือนเนาะค่ะเนาะ มาอาศัย คุณแม่อยู่เนาะค่ะ บ่มีบ้านอยู่นำเพิ่น ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อที่ติดปอกเพราะว่า เขาเล่นแห้งเกินประมาณค่ะ ถ้าว่าฝนตกปล่อยปอกเขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆ กำลังถึงมาใส่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนตก นอนอาบน้ำฝนแล้วเด้อค่ะเด้อน้องจิเหลินอาบน้ำฝนแล้ว ม่วนว่าลูก น้องจิเหลินเป็น ช้างที่แบบว่าอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะขี้เล่นเนาะ อารมณ์ดีคัก ถ้าเขาได้กินอิ่มเขาก็จะประมาณนี้เนาะ แม่ควานบ่ชนะถมดอกเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อหมด แม่แก้วตาก็คือกัน น้องจิเหลินก็คือกัน ขี้เล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลย สไลเดอร์แล้วเนาะค่ะเนาะ น้องจิเหลินเล่นสไลเดอร์แล้ว ฝนตกก็บ่ค่อยแฮงเนาะค่ะเนาะ ถ้าแฮงๆ ก็จะเอาน้องเขาเข้ามาอยู่ ชุบแป้งทอดแล้วน้องจิเหลินครับก่อนลูกละ ครับ ครับเร็ว จิเหลินครับ ครับผมไหม ครับผมก่อน ครับ ครับสวยๆ ครับสวยๆ ครับ เสียงดังๆ เสียงดังๆ ครับ ครับพ่อแม่เอฟซีก็เร็วครับผม จิเหลินครับ จิเหลินหิวเลยเด้อค่ะเด้อ บ่าย 3 มื้อนี้อย่าลืม เข้ามาเบิ่งน้องจิเหลินนำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากนำแน่ ฝากน้องจิเหลินนำแน่ อาหารหวานๆ ป้อนน้องก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะเริ่มบ่าย 3 โมงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเบิ่งทรงแล้วมื้อนี้คือฝนจะตก ขอฝากน้องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ซอยป้อนอาหารน้องแน่ พอได้เติมน้ำมันไปตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำมันรถไปตัดหญ้าให้น้องเนาะค่ะ ไปตัดหญ้าอ้อย อ้อยกับสับปะรดก็ได้มากินแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่ซอยเติมคะแนนให้น้อง พู้นกองอ้อย บักใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ น้องจิเหลินกับแม่แก้วตาก็ได้กิน นานแล้วที่ว่าบ่ได้กินอ้อย ก็เพิ่งได้กินเนาะค่ะเนาะ ไปเอาอยู่ไกลอยู่ค่ะ อยู่อำเภอห้วยลาดพุ้นนะคะ ห้วยลาดบุรีรัมย์ไปเอาอ้อย เติมน้ำมันก็หลายบาทอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ น้องจิเหลินชุบแป้งทอดแล้ว กวนเด้นี่กวนเด้นี่กวนคุณแม่เด้นี่ บ่ได้กิน หิวอาหารแล้วเนาะค่ะเนาะหิวกล้วยแล้วกินเหลินบ่ได้กินกล้วย ตอนบ่ายก็ลูกหลาตอนบ่าย 3เนาะค่ะเนาะแม่ควานจะ อันนี้ ถ่ายไอ้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เติมคะแนนให้น้องจิเหลินนำแน่ มื้อนี้ ก็มาคือเก่าล่ะค่ะ20ตะกร้าเนาะค่ะเนาะ เป็นผลไม้จะให้คุณแม่แก้วตา แต่ว่าเป็นกล้วยก็จะให้น้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะ แบ่งกันคนละ10กะตา แม่แก้วตาก็10พูนแม่แก้วตายืนกินอ้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆที่เติมคะแนนมาให้ ได้ซื้ออ้อย แล้วก็เติมน้ำมันรถเนาะค่ะเนาะ ส่วนที่ว่าไปไลฟ์สดพุธพฤหัสกะ ไปไลฟ์กับทีมงานสร้างป่าก็ได้ซื้อสับปะรดเนาะค่ะเนาะ มาให้ น้องจิเหลินกับคุณแม่ได้กิน กัน เล่นกองทรายอีกแล้ว กองทรายของดร.ชยนันท์มอบให้น้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะ น้องจิเหลินเล่นดีดีค่ะกองทรายก็แบบแล้ว ท่านดร.จะกรุณาอีกกะ บอก แม่ควานได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีหม่องจะโกยขึ้นแล้วน้องจิเหลินเล่นแฟบหมดแล้วเขาขี่เขาเหี่ยวใส่นำเนาะค่ะเนาะ กะ นานพอสมควรแล้ว ถ้าจะกรุณาก็ บอกแม่ควานได้เนาะค่ะเนาะ พุ่น เล่นคุ้มค่าอีหลีน้องจิเหลินมักคักกองทราย เขาจะนอนเล่นของเขาอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ พอควานได้ทำการโกยขึ้น มาหลายครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เขาก็เหี่ยวขี้ใส่แล้วเนาะค่ะ บ้านน้องจิเหลิน น้ำหยดลง มากับสแลมเนาะค่ะ จิเหลินเอ้ยบ่เล่นดอกลูก นี่ล่ะค่ะ มันบ่แม่นหลังคาบ้าน ถ้าว่าน้ำหยดลงมา เขาก็จะเล่นประมาณนี้ก็ดึงสแลมมา เล่นเขาก็เลยบ่อยากอันนี้กัน บ่อยากใส่สแลมมุงให้ช้างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งน้องจิเหลินเด้อค่ะเด้อ มันจะบ่ขาดมื้อนี้บ่น้อน้องจิเหลิน น้ำหยุดลงมาเขาก็เอางวง ยื่นงวงไปรับน้ำเนาะค่ะเนาะ ชุบแป้งทอดแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องจิเหลินชุบแป้งทอด ม่วนคักพุ้น เห็นบ่ พุ้น พุ้น จะเล่นของเขาอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ฝนตกนำ เล่นดีคัก สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ฝากช่องครอบครัวจิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ FC นำแน่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้อง ให้ครอบครัวจิเหลินนำแน่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมผลไม้ออนไลน์น้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่าย 3 โมงเนาะค่ะเนาะ เจอกัน น้องขายบ่ได้สองมื้อแล้วเด้อค่ะเด้อ ขายบ่หมด เมื่อคืนก็ได้ 10 ตะกร้า คืนที่ผ่านมาก็ได้สองตะกร้าเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ